สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเต้พระแก้วเอ็กเปิดแอดมินกลุ่มเหรียญนะครับจะมารีวิวนะครับเหรียญพระแก้วมรกตเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าของปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับจะมีอยู่สองแบบหลักๆนะครับแบบแรกคือแบบที่ไม่มีชื่อนะครับแบบที่ไม่มีชื่อและแบบที่มีชื่อนะครับ อันนี้เป็นแบบที่มีชื่อนะครับในในคลิปนี้นะครับแบบที่มีชื่อจะมีอยู่สองค่ายอีกเหมือนกันนะครับจะมีของบล็อกของร้านทองห้างเตียนเซ้งแล้วก็เป็นบล็อกนอกบล็อกเจนีวานะครับชื่อจะอยู่ตรงไหนนะครับชื่อจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างของมุมขอบเหรียญนะครับอันนี้เป็นค่ายของเป็นแบรนด์ของร้านทองห้างเตียนเซ้งนะครับปั๊มชื่อไว้ด้านล่างมุมเหรียญอย่างนี้นะครับ อีกแบบนึงจะเป็นของบล็อก เอ่อเนื้ออัลปาก้าของเจนีวาบล็อกนอกนะครับในคลิปนี้ไม่ได้เอามานะครับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอนะครับบล็อกของร้านทองห้างเตียนเซ้งนะครับบล็อกร้านทองห้างเตียนเซ้งจะแบ่งอีกได้ประมาณ แปดถึงเก้า บล็อกนะครับ แปดถึงเก้า บล็อกก็คือหน้าตาองค์พระเนี่ยจะแบ่งไปอีก แปดถึงเก้า หน้าอีก เช่นกันนะครับ ก็มาชมเหรียญนี้นะครับเอาแบบชมกันแบบโฟกัสนะครับ จากปลายพระเกศาลงมานะครับ จะแหลมๆมนๆแบบนี้นะครับแล้วดอกไม้จะคมชัดนะครับ แบบนี้นะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับชุบนิกเกิลด้านนอกนะครับเนื้อในจริงคืออัลปาก้านะครับด้านนอกเป็นการชุบนิกเกิลแต่ของร้านทองจะมีพิเศษอยู่แตกต่างจากบล็อกร้านอื่นคือจะ มีผสมเงินที่ผิวเหรียญด้วยนะครับบางเหรียญจะออกเป็นพลายเงิน